สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายทุกคู่ทุกคนสวัสดี เอฟ ซี ช่างน้อยพาเพลินนะครับผม สวัสดีตอนแรกครับพี่น้องพาน้องหิวออกกำลังกายนะครับ น้องอู้ดึงแห้งครับดึงแห้งเนี่ย แรงเยอะมากครับน้องหิว แรงเยอะมากครับ ไอหิวไอหิวก่อนทักทายก่อนทักทายสิก่อนเร็วทักทายสิก่อนแหละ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  ทักทายสิก่อนเร็วไปขึ้นขึ้นขึ้น ครับพี่น้องวันนี้เงียบครับผมวันนี้เงียบเลย โครงการบ้านแสงทองฟินแลนด์นะครับ เป็นอย่างเงียบวันนี้สร้างมามากตัวพี่น้อง ช่างทำไมถึงไม่มาทำงานวันนี้ครับผม สร้างเพิ่น กลับบ้านพี่น้องช่างกลับบ้าน ปูกระเบื้องเสร็จหมดแล้วนะครับด้านหน้า มันต้องหิวออกกำลังกายครับ มาอัปเดตโครงการที่เก่าแล้วพี่น้องนะครับ วันนี้สร้างบ่ได้มาเห็นงานด้วยพี่น้องเด้อเพราะว่าสร้างเพิ่นกลับบ้านไม่ชาร์จแบตครับผม ช่างกลับบ้านไปชาร์จแบตนะครับ เพราะว่า สร้างผมบ่ได้กลับบ้านหลายมื้อแล้วพี่น้องเพราะว่าตั้งแต่เหตุงานอยู่ขอนแก่นนะครับเนาะอยู่ที่ขอนแก่น แล้วก็แล้วก็มาทำที่นี่ต่อนะครับผมเพิ่นบ่ได้ เพิ่นเมียพักผ่อน เมียบ่โดนพี่น้องมือสองมือเลยครับผม เมียสีเอาเข่าพี่น้องไปสีเอาเข่าเพราะว่าเข่าอยู่ไปซื้อน้ำลานเพี้ยนครับเขาเลยไปสีเอาเข่า กลับบ้านไปหาลูกไปยามลูกครับผม ช่างกลับบ้านไปยามลูกไปไปหาครอบครัวไปซาดแบตครับพี่น้องแล้วก็ไปสีเอาเข่ามากินนะครับเนาะ สีเอาเข่ามากิน เพราะว่าอยู่บ้านสร้างเพิ่นกับเฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับผม มันเขาสีมาเพิ่นกับสีมาย้นเบิดครับพี่น้องมันเบิด มันเบิดไปซื้ออยู่ร้านค้าแพงโลละหลายบาทครับผมโลละสามสิบกว่าสี่สิบนะครับข้าวเจ้านะครับเนาะ ข้าวเจ้าโลละแพง ก็เลยได้กลับบ้านเพิ่นบอกสร้างหน่อยอยู่บ้านเพิ่นก็เลยเดินทางกลับบ้านเมื่อวานช่วงเวลาประมาณห้าโมงกว่าๆเลยครับพี่น้อง ประมาณห้าโมงกว่าๆพากันกลับบ้านครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวเขาบ่เกินมือสองมือแล้วเพิ่นมาไม่เสียเอาเขาก็เด้อสร้างน้อยเพิ่นบอกผมอยู่ แล้วก็ไม่เล่นยามลูกยามเต่าน้ำนะครับเนาะ ไม่ยามลูก ไม่ซาดแบต หันมือสองมือก็เถอะมาลุยงานต่อครับพี่น้องก็ได้กลับมาลุยงานต่อนะครับ ตอนนี้ด้านทาง สระว่ายน้ำก็ได้ขึ้นโดมแล้วพี่น้องเป็นโดม ได้ขึ้นโครงโดมแล้วนะครับผมเดี๋ยวสาวหน่อยพาไปเบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้พาจุดรอออกกำลังกายก่อน นะนะต้อง ไอ้ไอ้เต้เพิ่นเข้าบ้านตัวอยู่เฮียนกับพ่อการไอ้เต้เพิ่น เพิ่นสิแล่นออกแล่นเข้าได้เต้เพิ่นเจ้าทินได้พี่น้องเจ้าทินแล่นออกแล่นเข้าได้หมู่บ้านได้ แต่เพิ่นนี่แปลว่าอะไรเพิ่นนี่เขาสิกัดเราบ่สู้อะตัวนี้ เห็นแต่เขากัด มันบ่ค่อยกัดตัวพี่น้องมาตัวนี้แต่ว่ามันเห่าเป็นหมามักหยอกตัว น้องเต้อยู่บ้านกับพ่อการนะน้องเต้ เต้ ไอหิวไอหิวไอหิวเนี่ย พาชมบรรยากาศตอนแรงๆพาน้องหิวสุดหล่อออกกำลังกาย ออกเอาเอามาปล่อยออกกำลังกายแล้วก็ต้องเอาเข่ากงนะครับผมเพราะว่าย่ำคืนอันตรายนะครับเนาะ เพราะว่ามันมีผู้ใดเบิ่งย่ำคืนนะครับต้องค้างตลอด คือจังสมคิดก็ถือฟันตอนเห็นบ่พี่น้องสมคิดก็โดนฟันนะครับไม่รู้ว่าใครฟัน นะครับตัวหิวนี่ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับเพราะหนึ่งเพิ่นจะกินนั้นถ้าปล่อยเพิ่นจะไปกินกระดูกตัวพี่น้องจะไปกินกระดูก มันเป็นหมาพันธุ์ครับต้องดูแลดีดูแลดีกว่าหมาปกติจังหน่อยครับพี่น้อง ดีกว่าดูแลคือว่าดูแลพิเศษกว่าหมาหมาบ้านครับผมนะครับ เนี่ยมื้อเช้าพาออกแรงออกกำลังกายเนี่ยมื้อแรงออกกำลังกายเช้าแรงครับผมนะครับ ปกติกับแม่ต้อยเลยพี่น้องเบิ้งแต่ว่าแม่ต้อยออกงานนะครับเนาะก็เลยมาดูแลแทนแม่ต้อยนะครับผม แม่ต้อยออกงานยาวทัวร์ on tour อีกแล้วครับผมขอบคุณละ ประมาณสิ้นเดือนที่จะโคโง่มากครับพี่น้อง เนี่ยพี่น้องเขาโจกก็ดินอยู่นี่นะครับผม แม่โคโจกดินอยู่เนี่ยไปถมถมดิน เจ้านายก็จะจัดสวนพี่น้องโอ้แบบงามแห้งพี่น้องเราหลุนเราชนให้พี่น้องเด้อ แบบงามแห้งลาแรงก็เทเดถมน้องสาพี่น้องมัน ได้ถมสานะครับเนาะ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งซื้อเอาเป็นหยังคือบ่มีสร้างสร้างคือบ่มาเฮ็ดงานสินะครับ สร้างกลับบ้านครับผมไปซาดแบตไปสีเอาเขามากินนะครับเนาะไปสีเอาเขามากินไปซื้อเขากับแห้งนะครับว่าเขาอยู่เฮ็ดกับเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าอยู่กับไปสี มาไปถึงกินครับพี่น้อง แต่ตามเมียซาดแบตพร้อมนะครับเนาะ ไม่ไม่ยามลูกยามลูกยามเต่ายามพ่อยามแม่นะครับพี่น้อง จะหยุดไปประมาณมือสองมือเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวก็กลับมานะครับ อสุเลาะอสุเลาะ ปล่อยว่าได้คนนี้ ตะไล แล้วยันถือฟันอีก สมคิดถือฟันมายังพูดให้ฟันสมคิด น้องเหี่ยวเสดรอไม่ทักทาย เอฟ ซี เลยนะหยุดก่อนทักทาย เอฟ ซี ก่อนเร็วสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับลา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  ให้ดับปะ ตอนนี้กะทิล่อกุดแล้วครับพี่น้องสร้างมากกว่าทีเดเทเทไวเมด เทปูนนะครับผมโอ้หอพักอลังการงานสร้างมากนะครับหอพัก จัดหนักจัดเต็มดีบอดบอดบีกบอดแพ้วจัดหนักจัดเต็มเพื่อทีมงานแสงทองฟินแลนด์นะครับผม ให้ทีมงานดูแบบสุขสบายพี่น้องนะครับ เฮ็ดให้ยางดีเลยครับกระจกกับแบบดีเลยครับผม กระจกบานละกระจกบานจังสี่หนาหามิลนะครับพี่น้องหนาห้าบิลเลยนะครับกระจกแบบแบบนี้นะครับเป็นกระจกฝ้านะครับผม มองบ่เห็นนะครับผมมองออกเข้ามาบ่เห็นมองออกข้างนอกก็บ่เห็นครับพี่น้อง สั่งพิเศษให้เลยนะครับ พี่น้องปะเดี๋ยวไปเบิ่งตรงสระว่ายน้ำพี่น้องว่าเห็ดฮอดใส่แล้วครับผม ครับ ด้านนี้ก็เป็นบริเวณด้านหน้าบ้านใหญ่นะครับผมบ้านใหญ่ของบอสนะครับ บ้านใหญ่ของบอสสร้างกับลุยงานครับพี่น้องนะครับ มาลุยงานต่อแล้วครับ ช่างนี่คือบ้านใหญ่คือทำตลอดนะครับผมเพราะว่า พันเทศเฮ็ดซุมือพี่น้องเพราะว่ามันเป็นเป็นแผนกครับผม เป็นชุดเป็นชุดมาแผนกชุดชุดติดบัวก็คือติดบัวไปครับพี่น้อง ชุดท่าสีก็คือท่าสีครับผมเป็นชุดเป็นชุดครับผมแต่ว่าทำงานทุกวันนะครับไม่ใช่คือบ้านใหญ่ไม่ได้หยุดนะครับทำทุกวันครับอันนี้หมู่บ้านก็สร้างติดบัวเพื่อกับเด็กเดินทางกลับบ้านแล้วพี่น้องก็มีชุดใหม่เข้ามาครับผม ชุดใหม่ก็เข้ามาทำเป็นชุดเป็นชุดครับผมเป็นแผนกเป็นแผนกกอก็คือชุดกอมากครับผมเพราะมันเป็นงานเป็นบริษัทครับพี่น้องบริษัทนะครับทำเป็นแผนกให้เป็นชุดเป็นชุดนะครับ เห็นเห็นสร้างสีบ่เห็นสร้างสีหน่อยๆนี่มันแม่นว่าบ่เห็นงานนะครับทำงานทุกวันนะครับผม ทำงานทุกวันนะครับ โอ้บ้านใหญ่บอด สวยมากครับ ห้องนอนว่าห้องรับแขกว่าห้องนี้ อันนั้นติดฝาติดยังแล้วล่ะพี่น้อง ด้านสระว่ายน้ำก็ปรับดินเรียบร้อยแล้วครับผม ปรับดินเสร็จแล้วอันนี้คือคือโดมนะครับผม โดมนะครับเป็นสระสระไว้ง่ายสระเล็กหน่อยครับพี่น้องสระเล็กเล่นนะครับผม มันสีเป็นโดมสีมีกลมๆสีกลมๆเหลืองๆครับพี่น้องตามปกคลิปแล้วพี่น้อง นี่ครับ ขึ้นแล้วนะครับอันนี้เฮ็ดหมู่บ้านตัวพี่น้องเฮ็ดหมู่บ้านเพื่อกระเท เทขอบขอบเทปูนขอบขอบพี่น้องมันนี่แล้วก็สิสั่ง สั่งไอ้เหลืองๆเป็นสั่งสำเร็จมากครับผมแล้วก็เอาไปกบดันเทิงครับพี่น้องนะครับ นั่นในกำแพง กำแพงอะไรก้อนแล้วพี่น้อง สายไฟก็ที่ลื้อลื้อออกหมดเลยนะครับสายไฟลื้อออกหมดเลยครับพี่น้อง ยังห้องแอมแอมอยู่ นี่ครับประมาณนี้ครับพี่น้องสร้างยุทธพี่น้องมือนี้สร้างยุทธสร้างกลับบ้านก็เลย คือหยุดโครงการคือหยุดไว้ก่อนครับประมาณหมื่นสองหมื่นแล้วครับพี่น้องสร้างเมียบ้านมีสีเอาเข่าตัว เพิ่นมีสีเข่า สีเข่ามากินครับพี่น้องไปสื่นแพง งองูกินเขียด เงียบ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 อยู่ อัปเดตโครงการให้ดูไปแล้วไปแล้ว กบหน่อย ต้นไม้ก็ออกเบิดแล้วครับพี่น้องต้นไม้ เราลุ้นเราชนนะพี่น้องเด้อ ครับสร้างติดบัวผมก็ติดแล้วเบิดละนะครับเนาะ โอเคครับพี่น้องมาอัปเดตให้เบิ้งครับผมอัปเดตให้ เอฟ ซี เบิ้งนะครับ มันนี้สร้างเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานเด้อพี่น้องเด้อสร้างเฮ็ดสระว่ายน้ำสร้างเฮ็ดห้องน้ำเพิ่นหยุดงานประมาณมื้อสองมื้อแล้วพี่น้อง ไปสีเอาข้าวมากินนะครับผมเมียยามลูกยามเต่าอยู่บ้านครับพี่น้อง ครับผมมื้อนี้สร้างนายพ่อเพื่อนเราขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้กันพี่น้องเด้อพบกันคลิปหน้าครับผม พบกันคลิปหน้าที่ท่านี้ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินมาโดยตลอดครับพี่น้องช่องนี้ขอกล่าวคำว่าโชคนี้มีชัยลาลารวยสวัสดีครับ